เชื่อไหมว่าเราสามารถอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยค่ะ เที่ยวช็อปชิลที่เดียวครบ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรอกโชคดีนะคะ ร้านสารพัดไทย ยิ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นลดสูงสุด 40%แถมมีของแถมอีกเพียบ อย่างกระเป๋าแบรนด์หลงไหล 1 แถม 1 ทุกราคาเลยค่ะ ใบนี้แค่ 356 น่ารักมาก ที่ร้านสารพัดไทยเขามีของน่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ อย่างเสื้อผ้าแบรนด์นี้ก็ลดเราจัดมา 1 ชุด แล้วเนี่ยทุกคนของใช้จุกจิกแบรนด์เนี้ยคือน่ารักมาก เราเคยเห็นคนรีวิวไปหลายคนแล้วนะ แล้วเรามาเห็นเองคือมันแบบน่ารักกว่าเดิมเยอะ ที่รองแก้วรูปเบอร์เกอร์คือต้องมีแล้วปะสินค้าร่วมโปรก็มีหลากหลายแบรนด์เลยค่ะ ที่ร้านสารพัดไทยเขามีให้เลือกช็อปถึง 5 โซนเลยค่ะ โซนแรกเป็นโซนอยู่เย็นเป็นสุข สินค้าจะเป็นพวกของตกแต่งบ้านค่ะ แล้วก็เป็นพวกของใช้ภายในบ้าน พวกจานชามอะไรคือน่ารักมาก มีครบ โซนต่อมาสำหรับสายแฟร์ค่ะ แต่งเนื้อแต่งตัว โซนนี้คือมีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเพียบ ไม่ว่าจะเป็นของผู้ชายผู้หญิง สินค้าก็จะเป็นแบรนด์ไทยทั้งหมดนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสไตล์เลย เครื่องประดับก็มีแต่แบรนด์ดังๆ แล้วก็น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ โซนอยู่ดีกินดีค่ะสำหรับสายกิน มีทั้งขนมชาและคาเฟ่
ต่อมาโซนรักสวยรักงามค่ะ เป็นพวกเครื่องสำอางแบรนด์ไทย
และสุดท้ายคือโซนสุดแสนสร้างสรรค์ค่ะ เป็นพวกอาร์ตทอยของที่ระลึกจากศิลปินไทย
โปรลดราคาถึงแค่วันที่ 6 กรกฎาคมส่วนสินค้า 3 แถม 1 ยาวถึง 31 กรกฎาคมเลยค่ะ ใครที่ชอบแบรนด์ไทยแบบนี้ต้องรีบมาเลยค่ะ
ที่ร้านสารพัดไทยชั้น 3 โซนพาเลทวันแบงคอกค่ะ